สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง SK Auto Drive วันนี้เราจะมาพูดถึงสุดยอดเครื่องบินขับไล่ล่องหนรุ่นใหม่ที่หลายประเทศทั่วโลกให้ความสนใจมากที่สุดในตอนนี้ นั่นก็คือเฉิงดู เจ ยี่สิบ หรือที่บางคนเรียกกันว่า Mighty Dragon มังกรยักษ์ของจีนครับ และแน่นอนว่าสำหรับแฟนๆชาวไทยหลายคนอาจสงสัยว่าถ้าในอนาคตประเทศไทยมีแนวคิดจะจัดหาเครื่องบินขับไล่รุ่นนี้เข้าประจำการมันจะคุ้มไหม สมรรถนะดีแค่ไหนราคาประมาณเท่าไหร่ และสามารถเทียบกับฝั่งตะวันตกอย่าง เอฟ สามสิบห้า หรือกริเพนที่กองทัพอากาศไทยใช้อยู่ได้หรือไม่ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันแบบละเอียดครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่าเฉิงดู เจ ยี่สิบ เป็นเครื่องบินขับไล่ล่องหนยุคที่ ห้า ของจีนที่พัฒนาโดยบริษัทเฉิงดู Aerospace Corporation ภายใต้การกำกับของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนหรือ พี แอล เอ Air Force จุดเด่นที่สุดคือการออกแบบให้มีคุณสมบัติล่องหนต่อเรดาร์หรือ Stealth Technology ซึ่งถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่จีนพัฒนาขึ้นเอง หลังจากศึกษาระบบของเครื่องบินตะวันตกอย่าง เอฟ ยี่สิบสอง Raptor และ เอฟ สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ เจ ยี่สิบ เริ่มต้นโครงการในช่วงต้นทศวรรษ สองพัน และบินทดสอบครั้งแรกในปี สองพันสิบเอ็ด ก่อนจะเริ่มเข้าประจำการจริงในปี สองพันสิบเจ็ด ถือว่าเป็นก้าวสำคัญมากของจีนเพราะก่อนหน้านั้นยังไม่มีประเทศใดนอกจากสหรัฐอเมริกาที่สามารถผลิตเครื่องบินล่องหนรุ่นใช้งานจริงได้สำเร็จ ในแง่ขององค์การออกแบบตัวเครื่องของ เจ ยี่สิบ มีความยาวประมาณ ยี่สิบจุดสาม เมตร ปีกกว้าง สิบสองจุดแปดแปด เมตร น้ำหนักบรรทุกสูงสุดประมาณ สามสิบเจ็ด ตันใช้เครื่องยนต์คู่ทำให้มีพลังขับเคลื่อนสูงมาก สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณแมทสองหรือราวๆ สองพันสี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง และที่สำคัญคือมีระยะปฏิบัติการไกลถึงกว่า หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศถือว่ามีระยะบินที่ไกลกว่าเครื่องบินรบส่วนใหญ่ในภูมิภาค ระบบอาวุธของ เจ ยี่สิบ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งมันสามารถติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศรุ่นใหม่ของจีนอย่าง พี แอล สิบห้า ซึ่งมีระยะยิงได้ไกลกว่า สองร้อย กิโลเมตร และยังสามารถพกพา พี แอล สิบ สำหรับการต่อสู้ระยะใกล้รวมถึงมีช่องบรรทุกอาวุธภายในลำตัว เพื่อคงความล่องหนต่อเรดาร์ในระหว่างปฏิบัติการนอกจากนี้ยังมีระบบอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์และเรดาร์ เอ อี เอส เอ ที่ทันสมัยมาก สิ่งที่หลายคนให้ความสนใจคือระบบขับเคลื่อน เพราะในช่วงแรก เจ ยี่สิบ ใช้เครื่องยนต์ เอาลบสามสิบเอ็ด ของรัสเซียแต่ภายหลังจีนได้พัฒนาเครื่องยนต์ของตัวเองชื่อ ดับเบิลยู เอส สิบ ซี และล่าสุดคือ ดับเบิลยู เอส สิบห้า ซึ่งเป็นรุ่นที่ให้แรงขับสูงขึ้น และมีเทคโนโลยีการควบคุมทิศทางแรงขับหรือ Thrust Vectoring ทำให้เครื่องสามารถทำท่าทางการบินซับซ้อนได้มากขึ้น ใกล้เคียงกับ เอฟ ยี่สิบสอง ของอเมริกา แล้วถ้าเรามองในมุมประเทศไทยล่ะ ถ้ากองทัพอากาศไทยมีแนวคิดจะจัดหา เจ ยี่สิบ เข้ามาแทนฝูง เอฟ สิบหก ที่ใช้งานมานานมันจะเป็นไปได้ไหม ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนนะว่าจีนเองยังไม่เคยขาย เจ ยี่สิบ ให้ประเทศอื่นเลยครับ นี่เป็นเครื่องบินล่องหนที่ถือเป็นเทคโนโลยีระดับสูงสุดของประเทศจีน และรัฐบาลจีนก็ยังคงปิดข้อมูลทางเทคนิคไว้เป็นความลับระดับชาติ ดังนั้นถ้าประเทศไทยจะได้มาใช้จริง อาจต้องเป็นในรูปแบบความร่วมมือทางยุทธศาสตร์พิเศษ หรือเป็นรุ่นส่งออกที่มีการลดเทคโนโลยีบางส่วน อย่างไรก็ตามเราสามารถวิเคราะห์ในเชิงราคาประเมินได้ โดยราคาของ เจ ยี่สิบ หนึ่ง ลำถ้าคิดในเชิงต้นทุนการผลิตจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์ หรือราว สามพันเจ็ดร้อยถึงสี่พันสี่ร้อย ล้านบาทต่อเครื่องซึ่งถ้าเทียบกับ เอฟ สามสิบห้า เอ ของอเมริการาคาประมาณ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบห้า ล้านดอลลาร์ ก็ถือว่าใกล้เคียงกันแต่จุดต่างคือค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษา เจ ยี่สิบ อาจจะถูกกว่านิดหน่อยเพราะจีนใช้วัสดุและชิ้นส่วนที่ผลิตในประเทศเป็นหลัก ในด้านสมรรถนะ เจ ยี่สิบ มีความได้เปรียบในเรื่องระยะปฏิบัติการและความสามารถในการล่องหนระดับหนึ่ง แต่ยังมีข้อจำกัดเรื่องความคล่องตัว และระบบซอฟต์แวร์บางส่วนที่ยังตามหลังสหรัฐเล็กน้อย โดยเฉพาะระบบ Data Link และ เอ ไอ ช่วยการรบที่ เอฟ สามสิบห้า ทำได้ดีกว่าแต่ถ้าพูดถึงการปฏิบัติภารกิจในระยะไกล เช่นการคุ้มกันทางอากาศ การสกัดกั้นเป้าหมาย หรือการสอดแนมทางยุทธวิธี เจ ยี่สิบ ถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมและน่าจะตอบโจทย์ประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้ดี ถ้าประเทศไทยมีแนวคิดจัดหา เจ ยี่สิบ เข้ามามันจะเปลี่ยนโฉมกองทัพอากาศไทยครั้งใหญ่ เพราะจะเป็นการก้าวเข้าสู่ยุคเครื่องบินล่องหนยุคที่ ห้า อย่างเต็มตัว และแน่นอนว่าจะ